พ่อปฏิบัติเพื่อลาภและเพื่อนิพพานพระพุทธภาสิทธิปฏิปทาเพื่อให้เกิดลาภเป็นอย่างหนึ่งปฏิปทาอันให้ถึงนิพพานเป็นอีกอย่างหนึ่งภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้ารู้ชัดอย่างนี้แล้วไม่พึงเพลิดเพลินในสาการะพึงพ่อพูนิเวกอธิบายความพระอัชคถาอาจารย์อธิบายไว้ว่าเมื่อต้องการให้ลาภเกิดขึ้นบางทีภิกษุต้องประพฤตินอกลู่นอกทางบ้างต้องประพฤติทุจริตทางกายบ้างต้องยอมทำอกุศลกรรมบ้าง ท่านเปรียบเทียบว่าเมื่อย่อนมือลงตรงๆในข้าวต้มหรือข้าวสวยเมื่อดึงมือขึ้นมือเพียงเปื้อนเท่านั้นไม่มีข้าวต้มหรือข้าวสวยติดขึ้นมาแต่เมื่องอนิว้วงอมือหน่อยหนึ่งข้าวย่อมติดขึ้นมาด้วยเมื่อดึงขึ้นมาชั้นใดการที่จะให้เกิดลาบสการก่าก็ฉันนั้นต้องโคตรบ้างตรงเกินไปไม่ได้แต่ไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นเสียทั้งหมดลาบสการาที่เกิดขึ้นโดยชชบธรรมก็มี เช่นเกิดขึ้นแก่พิสูจผู้มีมัญญาเรียบร้อยเป็นที่เลื่อมสายของผู้พบเห็นแก่พิสูจผู้เป็นผู้หัวสุรผู้มีบริวารมากผู้อยู่ป่าเป็นต้นพิสูจผู้บำเพญปฏิปทาให้ถึงพระนิพพานควรเว้นอาการหลอกลวงเพื่อให้ลาบเกิดขึ้นเสียไม่ใช่คนบอดก็ทําเป็นเสมือนบอดไม่ใบไม่หนวดก็ทําเป็นเหมือนเสมือนใบเสมือนหนวดไม่โอ,โอ้วดไม่มีมายาละความพอใจในลาบสาการาเสียพอกภูมิเวทให้เกิดในใจ วิเวกนั้นมีสามคือกายวิเวกคือสงัดกายจิตวิเวกคือสงัดจิตอุปธิวิเวกคือสงัดกิเลสอุปธิมีสี่คือขันธ์หนึ่งกิเลสหนึ่งอาภิสังขารหนึ่งและกามรรคหนึ่งการอยู่โดดเดี่ยวเว้นการคลุกคลีด้วยหมู่คณะชื่อว่ากายวิเวกสมาบัตแต่ชื่อว่าจิตวิเวกพระนิพพานชื่อว่าอุปธิวิเวก กายวิเวกบรรเทาความคลุกคลีด้วยหมู่คณะจิตาวิเวกบรรเทาความหมักหมมด้วยกิเลสอุปธิวิเวกบรรเทาความเกี่ยวข้องด้วยสังขารกายวิเวกเป็นปัจจัยแห่งจิตวิเวกจิตวิเวกเป็นปัจจัยแห่งอุปธิวิเวกสมจริงดังที่พระสารีบุตรกล่าวว่ากายวิเวกของพิโสผู้มีกายสงบแล้วย่อมยินดียิ่งในการบวชจิตวิเวกของผู้มีจิตบริสุทธิ์ย่อมถึงความผ่องแผ้วเป็นอย่างยิ่ง และอุปธิวิเวกของบุคคลผู้ไม่มีอุปิย่อมถึงพระนิพพานพิษุพึงยินดีพอใจพ่อโูนวิเวกทั้งสามนี้คำอธิบายของพระอธกถาาจารย์นับว่าจแจ่มแจ้งดีแล้วไม่จําเป็นต้องเพิ่มเติมอะไรอีกพระาศาสดาลาตรดพระพุทธภาสิานี้ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารบพ,พระติสาเถระผู้อยู่ในป่ามีเรื่องยอดดังนี้ในกรุงราชเกลมีพรามณ์คนหนึ่งชื่อมหาเสนเป็นเพื่อน กับบิดาพระสารีบุตรเคยมั่งมีแต่มาภายหลังยากจนลงวันหนึ่งพระสารีบุตรมาบิณฑบาตท,ที่บ้านด้วยตั้งใจอนุเคราะห์แต่มหาเสนพราหมลบหน้าเสียเพราะไม่มีอะไรถวายทําอยู่อย่างนี้หลายครั้งต่อมาวันหนึ่งเขาได้ถาดเต็มเร่ข้าวปลาญยาและผ้าเนื้อหยาบในที่บอกละที่แห่งหนึ่งเพราะพอกลับถึงเดือนก็นึกถึงพระสารีบุตรอยากถวายวันนั้น พระสารีบุตรออกจากสมาบัติพิจารณาอยู่เห็นทายธรรมของพรามแล้วต้องคารองคราะห์จึงไปยังที่นั้นพรามได้ถวายข้าวปายาและผ้าทั้งหมดพระเถระฉันข้าวปายาที่บ้านของพรามนั่นเองเมื่อพระเถระฉันเสร็จพรามได้กล่าวว่าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้บรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วด้วยเถิดพระสารีบุตรอนุโมทนาว่าจงสําเร็จอย่างนั้นเถิดพรามแล้วหลีดไปพรามนั้นถวายทานแล้ว มีพิิปการโมดอย่างยิ่งและมีความเสน่หาในพระเถระเหลือประมาณพระเหตุนั้นเขาทําการะแล้วไปเกิดในสกุลอุปถาของพระสารีบุตรในกรุงสาวัตถีขณะตั้งคันมาดาของเขาแพ้ท้องต้องการนุ่งห่มผ้ากาสายะและถวายข้าวมัตุปายาตแก่พระสงฆ์ห้าร้อยอาการแพ้ท้องอย่างนี้ว่ากันว่าเป็นบ,บุพนิมิตว่าบุตรกได้บวชในพระาศาสนาพวกญาติ ได้จัดให้นางได้ถวายข้าวมทุปายาตแก่พระสงฆ์ห้าร้อยมีพระสารีบุตรเป็นประธานและนางเล่นนุ่งห่มผ้าคาสายะในขณะถวายทานนั้นความแพ้ท้องได้สงบลงในวันคล้ายวันเกิดพวกญาติทำพิธีมงคลอีกได้ให้เด็กนั้นนอนบนผ้ากำพลอย่างดีราคาแสนหนึ่งเขานอนบนผ้ากำพลแต่ดูพระเถระแล้วจำได้คิดว่าเราได้สมบัติเห็นป่านี้เพราะอาศัยพระเถระ จึงต้องการถวายผ้ากำพลของตนแก่ท่านเพราะฉะนั้นเมื่อมารดานำทารกมาว่าพระเถระเขาเกี่ยวเอาผ้ากำพลไว้ด้วยนิ้วก้อยแล้วทําให้ตกลงตรงหน้าพระเถระนั่นเองพวกญาติของเด็กชอบใจไม่ได้คิดว่าเด็กทําไปโดยไร้เลียงสาแต่คิดว่าเด็กเจตนาถวายแก่พระเถระจึงกล่าวว่าขอถวายผ้าผืนนี้แก่ท่านขอได้โปรดรับรับไปใช้เถิดมารดาเลื่อมใสระสารีบุตรมาก จึงตั้งชื่อบุตรว่าติสะเหมือนชื่อพระสารีบุตรเมื่อท่านเป็นเครือขัดที่ชื่อว่าอุปติสะเมื่ออายุเด็กติสะนั้นเจ็ดขวบก็ออกบทเป็นสามเณรในสำนักพระสารีบุตรนั่นเองสามเณรติสะนั้นมีกูสนผลฐานอันทำไม่ดีแล้วจึงเป็นผู้มีลาภมากมีคนรักมากเมื่อทราบว่าสามเณรจะเข้าไปบิณฑบาตในในเมืองสาวัตถีก็เตรียมอาหารและภาพเ็นอันมากคอยดักถวายสามเณร ได้ผ้าสาดกเป็นจำนวนพันผืนในระยะเวลาเพียงสองวันเท่านั้นเธอได้ถวายแก่ภิกษุผู้ขัดสนต่อไปอีกการที่สามาเณรมีลาบคืออาหารและผ้าเหลือเฟือนี้ท่านว่าเป็นอนิสงส์แห่งการถวายอาหารและผ้าสาดกเนื้อหยาบแก่พราะสารีบุตรในชาติที่เป็นมหาเสนพรามวันหนึ่งในฤดูหนาวสามาเณรเที่ยวเดินไปในวิหารเห็นภิกษุหลายรูปนั่งผิงไฟอยู่สามาเณรถามว่าทำไมจึงต้องผิงไฟ ภิกษุทั้งหลายตอบว่าเพราะหนาวสามเณรบอกว่าเมื่อหนาวก็ควรห่มผ้ากำพลเพราะผ้ากำพลกันหนาวได้ภิกษุทั้งหลายพูดว่าสามเณรมีบุญมากมีผ้ากำพลห่มส่วนพวกตนไม่มีบุญจะเอาผ้ากำพลมาจากไหนสามเณรจ,จึงกล่าวว่ามาเถิดท่านผู้เจริญจงตามกระผมไปท่านทั้งหลายจะได้ผ้ากำพลตามต้องการในตำนานเล่าว,ว่าภิกษุผู้ต้องการผ้ากำพลติดตามสามเณรไปถึงหนึ่งพันรูป สามเณรพาพิสุเหล่านั้นไปนอกเมืองสาวัตถีและในเมืองสาวัตถีประชาชนเห็นสามเณรไปเพื่อต้องการผ้ากำพลถวายพระก็พากันนำผ้ากำพลออกมาถวายจนครบจำนวนพันเพียงวันเดียวเท่านั้นแม้แต่คนตรณีที่สุดไม่ต้องการถวายแต่พอเห็นสามเณรก็อดถวายไม่ได้ต่อมาสามเณรเห็นว่าอยู่ในวัดเชตวันไม่ค่อยสงบนักเพราะมีผู้คนไปมาหาสู่อยู่เสมอไม่ขาดได้ จึงทูลลาพระศาสดาไปอยู่ในเสนาสนาป่าห่างจากวัดเชตวันถึงหนึ่งยี่สิโยชน์อุบาสกผู้หนึ่งอยู่ปากทางเห็นสามเณรแล้วเกิดความรักความเลื่มใสพาสามเณรไปในวิหารอันตั้งอยู่ในป่าแล้วนิมนต์ให้ออกไปรับบินทบาตท,ที่หมู่บ้านของตนทุกๆเชา้าเขาออกจากป่าและมาเที่ยวเปล่าประกาศชาวบ้านว่าสามเณรวณวาสีติสะมาอยู่ที่นี้แล้วขอให เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ถวายท่านด้วยตอนเช้าเมื่อสามเณรออกจากป่าไปบิณฑบาตก็มีผู้คนศรัทธาถวายกันมากถวายแล้วก็ไม่กลับเรือนยืนมองดูสามเณรอย่างไม่อิ่มไม่เบือ่อและหมอบลงแทบเท้าของสามเณรแล้ววิงวอนให้อยู่จำพรรษาณนที่นั้นพวกเขาจะรับสารณะสามรับศีลห้าศีลแปดและศีลอุโบสถตามสมควรสามเณรรับว่าจะอยู่จำพรรษาที่นั่นและให้พรมนุษย์เหล่านั้นว่า ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขจงพ้นจากทุกเถิดทุกครั้งที่มีผู้ศรัทธาถวายของสามเณรจะกล่าวเพียงเท่านี้เมื่อออกภาษาแล้วระสารีบุตรและพระสาวกผู้ใหญ่ไปเยี่ยมสามเณรกันมากได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านซึ่งเป็นอุปถัมภ์ของสามเณรเป็นอย่างดีและขอฟังธรรมจากพระเถระมีภาษารีบุตรเป็นต้นภาษารีบุตรจึงบอกให้สามเณรแสดงธรรมแต่ผู้อุบาสกบาสิกาลุกขึ้นพร้อมกัน แล้วเรียนให้พระสารีบุตรทราบว่าสามเณรไม่เคยพูดอะไรอื่นเลยนอกจากขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขจงพ้นจากทุกข์เถิดเพราะฉะนั้นขอให้พระเถระรูปอื่นสแสดงทมเถิดอย่าให้สามเณรสแสดงเลยพระสารีบุตรจึงให้สามเณรอธิบายให้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายฟังว่าทำอย่างไรจึงจะมีความสุขทำอย่างไรจึงจะพ้นจากทุกข์สามเณรกล่าวธรรมกถาได้อย่างไพเราะพิสดารในหัวข้อเรื่องว่า ทำอย่างไรจรึงจะมีความสุขทำอย่างไรจรึงจะพ้นจากทุกข์และสรุปตรงว่าพวกบรรลุอรหัตแล้วชื่อว่าเป็นผู้ถึงความสุขและพ้นจากทุกข์คนนอกนั้นยังไม่ชื่อว่าพ้นจากทุกข์พระเถระอันโมทนาในธรรมกถาของสมมเณรแล้วให้ว่าสารพญ,ญาต่อสามเณรก็ว่าในอย่างคล่องแคล่วและไพเราะประชาชนผู้ฟังแบ่งเป็นสองพวกพวกหนึ่งติเดเตียนสามเณรว่ามีความรู้ความสามารถดีถึงขนาดนี้ แต่ไม่เคยแสดงทําให้อุปถากผู้มีอุปการะฟังเลยอีกพวกหนึ่งสรนเสริญและเรื่มสายยิ่งขึ้นเช้าวันนั้นพระาศาสดาทรงตรวจดูสัตวโลกได้ทรงทราบเหตุนั้นแล้วทรงดำเริว่าหากไม่เสด็จไปพวกที่ไม่หยดพอใจสามเณรจะตกนรกจึงเสด็จไปอย่างที่นั้นมนุษย์ทั้งหลายมีใจร่าเริงยินดีที่ได้เห็นพระตถาคตเจ้าโดยมิได้คาดหมายได้ช่วยได้ชวนกันถวายยาโค และพัดเป็นอันมากแก่พิสุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเมื่อสวยเสร็จแล้วพระศาสดาสงอนโมทนาว่าเป็นลาภของท่านทั้งหลายแล้วที่พระสีติมหาสาวกมาที่นี้และเราก็มาที่นี้เพราะสามเณรติสาเป็นต้นเหตุท่านทั้งหลายได้ดีแล้วเป็นต้นมนุษย์ทั้งหลายต่างชื่นชมยินดีทูนากันพวกที่โกรธสามเณรก็กลับยินดีปรีดาพวกที่ยินดีอยู่แล้วก็เริ่มสายยิ่งขึ้นเมื่อจบอนันโมทนา มหาชนได้สําเร็จอริยผลเป็นอันมากพระศาสนาสเสด็จกลับกับสามเณรตรัสถามถึงสถานที่ต่างๆในระหว่างทางสามเณรกราบทูลถูกต้องหมดทุกอย่างจนกระทั่งสเสด็จถึงที่อยู่ของสามเณรเสด็จขึ้นสู่ยอดเขาทอดพระเนตรเห็นมหาสมุทรตรัสถามสามเณรว่าคิดอย่างไรเมื่อเห็นมหาสมุทรสามเณรทูลว่าเมื่อร้องไห้อยู่ในสังสารวัฏน้ำตามีมากกว่าน้ำในมหาสมุทร พระศาสดาตรัสอนุโมทนาว่าถูกต้องแล้วเมื่อถึงเนื้อแห่งภูเขาพระศาสดาตรัสถามว่าคิดอย่างไรสามเณรทูลตอบว่าสถานที่ทิ้งสรีระของบุคคลผู้ตายแล้วตายเล่าอยู่ในสังสารวัตนี้กําหนดไม่ได้พระศาสดาทรงอนุโมทนาว่าถูกต้องแล้วและตรัสต่อไปว่าพราหมณ์ชื่ออุป,ปะสาลากะถูกเผาตรงนี้ถึงหนึ่งหมื่นสี่พันครั้งสถานที่ที่สั์ไม่เคยตายไม่มีในโลก สัจจะหนึ่งทมหนึ่งอหิงสาหนึ่งสัญญะหนึ่งธรรมหนึ่ง,ง,ง,ม,ง,รรม,งมีอยู่ที่ใดพระอริยเจ้าทั้งหลายพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมเสพที่เช่นนั้นสถานที่อันสัตว์ไม่เคยตายไม่มีในโลกดังนี้พระศาสดาตร,รถ,ถามสามเณรว่าอยู่ในป่าเช่นนี้ไม่กลัวเสียงสัตว์หรือสามเณรทูลว่าไม่กลัวการได้ยินเสียงสัตว์ทําให้มีความพอใจในเหนน,เนาสนะป่ามากขึ้นเมื่อพระศาสดาจะเสด็จ กลับสู่เชตวันารามแต่ถามสามเณรว่าจะไปด้วยหรือจะกลับสู่ที่ของตนสามเณรทูลว่าแล้วแต่พระอุปชาคือพระสารีบุตรแต่อัธยาสัยของเธอใคร่จะกลับพระสารีบุตรรู้อัธยาศัยนั้นจึงกล่าวว่าดิสะถ้าเธอปรารถนาจะกลับก็จงกลับเถิดสามเณรถวายบังคมพระาศาสดาและไหว้ที่สุสงแล้วกลับสู่ที่อยู่ของตนพระาศาสดากลับเชตวันวิหาร วันหนึ่งพี่สูตทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่าสามมณรติสะทำสิ่งที่ทำได้ยากสละลาบสการาเป็นอันมากในบ้านเมืองเสียแล้วเข้าประยุย่์ในป่าแต่ผู้เดียวฉันอาหารที่คลุกเคล้ากันพระศาสนาเสด็จมาสู่ธรรมสภาทรงทราบการสนทนานั้นแล้วตรัสว่าปฏิบัาเพื่อให้เกิดลาบเป็นอย่างหนึ่งปฏิบัาอันให้ถึงนิพพานเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอาทิมีนัยยะดังพนา,นาวไวแล้วแต่ต้น